ไข้ไม่ลดลงเลยแฮะ เป็นหวัดในฤดูนี้เนี่ยนะ คงเป็นเพราะเมื่อวานใส่เสื้อเปียกๆกลับบ้านแน่เลย แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่มีชมรม นอนพักให้สบายดีกว่า
พี่ชายมีคนมาหา
เอ๊ะ
ไง ดีขึ้นมั้ย มาเยี่ยมไข้ค่ะ
โอ้โน่
ได้ยินมาว่าขาดเรียนเพราะเป็นหวัด ก็เลยไปถามที่อยู่นายจากอาจารย์ จะได้มาเยี่ยมได้
ทำไมถึงลงทุนขนาดนั้น
จะละเลยสมาชิกคนสำคัญให้มีปัญหาอยู่ได้ยังไง
ใครกันแน่ที่ก่อปัญหาประจำ
เพราะฉันก่อเรื่องให้ไดสุเกะเป็นประจำ ดังนั้น วันนี้ฉันจะดูแลนายอย่างดี นอนพักให้สบายใจได้เลย
สบายใจไม่ลงเลย พลับพลา จะว่าไปจากโรงเรียนมาถึงนี่ก็ไกลโขอยู่ จะไล่ให้กลับไปซะก็เกรงใจ อะ เบามือหน่อยนะครับ
นายจะเกร็งทำไมเนี่ย จริงสิ ฉันเอาแอปเปิ้ลมาด้วยเดี๋ยวจะปอกให้
ลูกที่เคยใช้ในมายากลสินะ
เอ๊ะ ยากไม่ใช่เล่นเลยแฮะ
ปอกไม่ไหวก็อย่าปอกเลยนะคุณน้องขอร้อง แทะกินทั้งลูกก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
หรอ
ยังดีกว่าต้องเช็ดคราบเลือดในห้องล่ะวะ
ขอโทษนะไดสุเกะ
จู่ๆขอโทษทำไมน่ะ สึสึ
ไข้ที่เกิดจากคำสาปน่ะ ทำให้ตายมาหลายคนแล้ว
อย่าเล่าให้หลอนสิเฮ้ย นี่แค่หวัดธรรมดาเว้ย
ก่อนอื่นก็ต้องรีบแก้คำสาป
อะไรอีกวะเนี่ย
แปะยันต์แผ่นนี้ไว้แล้วจะหายดีเองค่ะ
ฉีกมาจากตัวมัตสึโกะใช่มั้ย แล้วมัตสึโกะจะไม่เป็นอะไรหรอ
อย่างอื่นที่ทำได้ ต้มน้ำสินะ
โธ่ ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้ายังไม่เกิดเรื่องก็ไม่รู้จะบอกปัดยังไงได้ ขืนเป็นแบบนี้ เอ๊ะ จู่ๆร่างกายก็ฟิตเปรี๊ยะขึ้นมาเฉยเลย ต้องแกล้งทำเป็นหายดีแล้ว ไม่ต้องมาคอยดูแลแล้วล่ะครับ
จริงอะ ไดสุเกะคุง
เอ๊ะ
ว่าแล้วเชียว ไข้สูงมากเลย ถ้าไม่นอนพักละก็
หน้าของรุ่นพี่โคโตเนะเข้ามาใกล้ขนาดนี้
เหงื่อออกตั้งเยอะ
เปล่าครับ คือนี่น่ะ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้
เดี๋ยว รุ่นพี่โคโตเนะ จะทำอะไร
เช็ดตัวให้เหงื่อน้อยลงไง
แค่นี้ผมเช็ดเองก็ได้
บอกแล้วไงว่าวันนี้จะดูแลอย่างดี
เห
เปลี่ยนชุดก็สำคัญ
เปิดตามใจชอบเรอะ
ชั้นนี้หรอ
อย่าเปิดอันนั้น
ข้างบนเอะอะอะไรกันจังเลย พี่ชายทำอะไรอยู่หรอคะ
กิจกรรมชมรมน่ะ
ชมรมอะไรหรอ
ชมรมวิจัยเรื่องอัศจรรย์ จากนั้นไดสุเกะก็โดนครอบครัวเทศนาชุดใหญ่